สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Channel AppDeeบอกต่ออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนบทเรียนใหม่ๆกันเนาะ ก็คือมีน้องๆถามมานะคะว่ารูปภาพนิ่งที่เราลงไปเนี่ย มันสามารถทำให้ขยับได้ไหม ก็ทำได้นะ ใส่เอฟเฟกต์ให้มันขยับได้ ก็ไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมีแอป inshot กดเข้าไปเลย เวลาจะทำพวกภาพเคลื่อนไหวหรืออะไรอย่างนี้นะ ต้องกดเป็นวิดีโอนะ แล้วก็กดเลือกไฟล์ใหม่นะคะ แล้วก็กดรูปภาพ เลือกรูปของเรานะ ว่าจะใช้รูปอะไรดี ขอตัวเลือกสักครู่นะคะ แล้วก็กดติ๊กถูก ก็จะเข้ามาแบบนี้รูปนะคะ แล้วก็เหมือนเดิม เราก็ไปตั้งค่าผ้าใบ เป็น สิบหกต่อเก้า อันนี้นะ ก็คือจะสามารถลงใน YouTube ได้พอดีนะคะ ขนาดอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า กดติ๊กถูก หรือว่าถ้าใครอยากจะเลื่อนก็ได้นะ ก็กดผ้าใบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลื่อนขยับได้เห็นไหมเอ่ย เนี่ย เผื่อบางคนงง เอ้า แทรกรูปมาแล้ว แล้วเลื่อนรูปยังไงดี ก็ต้องกดผ้าใบก่อนเสมอนะคะ ถึงจะสามารถขยับแบบนี้ได้ กดติ๊กถูก แล้วก็กดพื้นหลัง เดี๋ยวจะเอาเป็นพื้นหลังมัวๆข้างหลังนะคะ จะได้ดูเต็มๆหน่อย ก็กดติ๊กถูก แล้วก็เราสามารถแทรกรูปเข้ามาได้โดยการกดสติกเกอร์นะคะ แล้วก็กดข้างหน้าก่อนมีตัวรูปตะกร้าเห็นไหม เป็นเหมือนภูเขาสองอัน แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยม กดไปตรงนั้นนะคะ เราก็จะสามารถแทรกรูปได้ กดที่บวกเลย เนี่ย มันก็จะเป็นการใส่รูปเพิ่มเข้าไปได้นะคะ สำหรับคนที่งงเนาะ เพราะก็มีน้องถามมาว่าเอามาแทรกรูปยังไง ก็กดตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็เลือกรูปที่เราจะเอามาใส่เพิ่มได้เลย เลื่อนรูปสักแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ สมมุติเอารูปนี้ เนี่ย เราก็สามารถแทรกรูปไปได้ กดใส่กี่รูปก็ได้นะ แล้วก็ใช้นิ้วสองนิ้วเป็นการยืดหดแบบนี้นะ หรือว่าถ้ากลัวมันเบี้ยวแบบนี้ใช่ไหม ก็ให้ใช้ไอ้วงกลมข้างล่างเห็นไหมเป็นขีดๆตรงเนี้ย ดึงเข้าดึงออกได้เหมือนกันนะคะ อันนี้จะทำแบบเป็นรูป mood and tone อะไรแล้วแต่นะคะ แล้วแต่เราจะเลือกเลย เนี่ยมันแทรกรูปได้เยอะแยะไปหมด พอใจแล้วก็กดติ๊กถูกได้เลยนะคะ แล้วก็เห็นไหมมันจะขึ้นเป็นแถบไทม์ไลน์มาเนี่ย รูปของเรา ถ้าอยากให้มันอยู่ในพื้นที่งาน ก็กดยืดไปอย่างนี้ได้ มันก็จะไปอยู่ตรงไทม์ไลน์เราตลอดนะคะ อันนี้ก็คือใครงงว่า เอ้า แล้วทำไมพอใส่มาแล้วรูปหนูหายก็อย่างนี้นะ กดยืดไปได้เลย แต่ถ้ารูปอันแรกที่เราแทรกมาอันเนี้ย มันเหมือนมาอันแรกเป็น sample ใช่ไหม ก็กดเข้าไปตรงนี้ แล้วให้กดสำเนา เนี่ย มันก็จะเป็นการเพิ่มไทม์ไลน์แบบนี้นะคะ กดสำเนาไปเรื่อยๆ แล้วกดไปที่สติกเกอร์ใหม่ เนี่ย พอเราเลื่อนปุ๊บไปเห็นปะ หายไปแล้ว ถ้าน้องอยากให้มันอยู่ในไทม์ไลน์น้องต้องยืดออกมานะ แบบนี้ ไม่งงเนาะ อันนี้คือไปกันช้าๆนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าอยากให้รูปมันขยับได้ก็กดไปที่ไทม์ไลน์รูปของที่เราต้องการ แล้วเราก็กดแก้ไขตรงนี้ เนี่ย มันจะมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็คือมีทำเป็นกระพริบก็ได้ ทำเป็นซูมเข้าซูมออกก็ได้แบบนี้นะคะ อ่ะสมมติเอาอันนี้แล้วก็ชอบแล้วก็กดติ๊กถูก แล้วเรามาดูกันว่ามันจะขยับไหมกดเล่น แบบนี้เห็นไหมอืม อันนี้ที่พอเลื่อนแล้วรูปมันหายเห็นไหมว่าไทม์ไลน์บางอันมันไม่ตรงกัน ถ้าอยากจะให้อยู่ตลอดก็ต้องยืดให้เหมือนกันหมดนะ เนี่ย กดยืดไป มันจะได้อยู่ในไทม์ไลน์ของรูปของเราตลอดนะคะ แบบนี้ แต่ถ้าใครอยากจะแค่แบบให้มันเข้าๆออกๆสั้นๆก็ย่อลงหน่อยก็ได้อะ แบบนี้ มันก็จะมีลูกเล่นขึ้นมาหน่อย ปึ๊บปึ๊บ จะขยับพื้นที่งานก็กดค้างแบบนี้นะคะ เนี่ย จะได้ดูมีอะไร แบบนี้ก็ได้ อ่ะ กดค้าง ปึ๊บปึ๊บ แล้วลองกดเล่นดู อันที่ใส่เอฟเฟกต์มันก็จะขยับเห็นไหมเอ่ย ถ้าเราอยากจะใส่เอฟเฟกต์อันไหนเราก็ต้องกดรูปภาพอันนั้นก่อน กดอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นกรอบอันนี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็กดแก้ไข เนี่ย ข้างล่างก็กดได้นะที่เป็นสีม่วงๆ มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้อะ คือมีให้เล่นเยอะมาก แล้วแต่จะไปดัดแปลงกันเลยนะ ว่าจะใช้อะไรยังไง แล้วก็กดติ๊กถูก เนี่ย เอฟเฟกต์แต่ละอันมันก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บ อย่างอันนี้ยังไม่ได้ใส่ก็กด กดใหม่ แล้วก็กดแก้ไข อ่ะ กดเป็นอันนี้ ติ๊กถูก อ่ะ กดใส่ กดใส่ เอฟเฟกต์ ติ๊กถูก แบบนี้นะคะ แล้วก็ลองเลื่อนดูนี่ เห็นไหมว่ามันง่ายมากๆ แล้วก็เอาไปดัดแปลงได้ตามใจเลยว่าเราอยากจะทำแบบไหนอะไรยังไงนะคะ พอพอใจแล้วก็กดติ๊กถูกอีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้ ส่วนลายน้ำตรง inshot ก็คือสอนไปแล้วเนาะว่ากดเข้าไปแล้วก็ไปดูโฆษณาของมันนะ แป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะคะ มาต่อกันที่เรื่องการใส่เพลง อันนี้ก็เห็นมีน้องงงกันเยอะเนาะ ก็กดเพลงตรงนี้นะคะ เนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ ก็เลือกเพลง ถ้าเป็นเพลงที่เราอยู่ในเครื่องเรา เราต้องกดเลื่อนว่าเพลงของฉัน เห็นไหม เนี่ย ก็คือเพลงที่อยู่ในเครื่องเรา เพลงที่เราโหลดมานั่นเอง พูดง่ายๆ จะใช้ก็กด แล้วก็ กดคำว่าใช้ตรงนี้นะคะ ลองกดเล่นดู ประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย เนี่ย แล้วก็เพลงอะ ถึงมันจะยาวขนาดไหนใช่ป่ะ แต่ถ้าพื้นที่ข้างล่างของเราก็คือรูปหรือวิดีโอของเราข้างล่างนะคะ มันไม่ถึงเพลงที่เราเอามา มันเวลาเซฟมันก็จะหยุดอยู่แค่เนี้ย ทุกอย่างก็ต้องสัมพันธ์กันด้วยนะ เอาเพลงยาวมาแต่ภาพสั้น มันก็จะอยู่แค่ตรงนั้น ถ้าอยากให้มันไปจนจบเพลง น้องก็ต้องเอาภาพข้างล่างหรือวิดีโอข้างล่างอะให้มันสัมพันธ์กับเพลงที่น้องเอามาด้วยนะคะ แล้วก็สมมุติว่าวิดีโอหรือรูปภาพของเราใช่ป่ะ ต้นฉบับอะมันมีเสียงมาก่อนแต่เราอยากปิดใช่ไหม เราก็กดไปที่ตัววิดีโอหรือรูปภาพเราเลย คลิกไป แต่อันนี้มันเป็นรูปเนาะ มันเลยไม่มีเสียงอยู่แล้ว เดี๋ยวกดติ๊กถูกก่อน แล้วก็กดแทรกวิดีโอนะคะ กดบวกสีแดงๆตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดวิดีโอ เดี๋ยวเลือกวิดีโอมาสักอันหนึ่งที่มันมีเสียงเนาะ อืมเป็นวิดีโอตอนถ่ายอาหารเหมือนเดิมแล้วกัน มันจะมีแบบเสียงรบกวนอะไรอย่างนี้ กดติ๊กถูก เนี่ยเห็นปะ มันจะมีเสียงรบกวนแบบว่าเหมือนเสียงคนคุยกัน เสียงหม้อน้ำอะไรอย่างเงี้ย เราก็กดไปที่วิดีโอของเรานะคะ แล้วมันจะขึ้นเป็นเส้นสีชมพูตรงนี้ เนี่ยแหละ เรากดตรงนี้เลย ลบได้เลย ก็คือปิดเสียงของต้นฉบับเรานั่นเอง แค่นี้นะคะ แล้วก็กดตรงไหนก็ได้ กดออก แตะทีนึง แล้วก็เปิดใหม่อะ เห็นไหม เสียงหายไปแล้ว พวกเสียงรบกวน มีแบบว่ากดตัดขอบกด เนี่ยเพิ่มขนาด เพิ่มไม่ใช่เพิ่มขนาด เพิ่มลด ระยะเวลาวิดีโอเรานะคะ ว่าเราจะเอาช่วงไหนอะไรเงี้ยก็ได้ แต่ถ้าจะเอาหมดก็ไม่ต้องไปตัดนะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ก็กดติ๊กถูกไป อ่ะลบไปก่อนนะ เวลาจะลบวิดีโอที่เราแทรกเข้ามาก็เหมือนเดิม ก็กดที่ตัววิดีโอเหมือนเดิม แล้วก็เนี่ยมีคำว่าการลบก็ลบออกง่ายมาก ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรก็ทักมาถามได้นะ คือมีเป็นแฟนเพจชื่อเดียวกับ YouTube เลยนะคะ ก็คือ AppDeeบอกต่อ สามารถส่งรูปส่งข้อความมาถามได้นะ ถ้าถ้า ไม่ยากเกินไปนะคะ ก็จะตอบให้นะ เพราะเราก็ไม่ใช่โปรขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็คือแบบมาสอนทริคเล็กๆง่ายๆให้ดูนะ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ แค่นี้ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อากาศ ไม่ค่อยดีเนาะ แล้วก็มีพวกโรคภัยโควิดด้วย ให้รักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะคะทุกคน วันนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย